เวลา 10.05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 1,183 คน โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การวิจัยและพัฒนาการสอนเทคนิคศึกษาแก่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 9 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเป็นสถาบันอุดมศึกษาสายอาชีพและเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ทางวิชาการทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในสายวิชาชีพที่ครบวงจรใน 3 กลุ่มความรู้ คือกลุ่มการบริหารจัดการกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์ ในรอบบ่ายผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 1,476 คนโดยสภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐแก่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 4 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิมุ่งมั่นจัดการศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยีชั้นสูงที่มีคุณภาพผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพด้านเทคโนโลยีชั้นสูงสร้างงานวิจัยนวัตกรรมเชิงพาณิชย์นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว